พูดจาภาษาไทย
ไข้กาฬ เดี๋ยวนี้ยังมีคนป่วยเป็นไข้กาฬอีกเหรอเนี่ย พี่รู้ไหมคะ ไข้กาฬมีลักษณะอาการเป็นยังไง
ไข้กาฬเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไข้ดำจ้ะ เป็นไข้ที่มีผื่นและการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นทางผิวหนัง ในรายที่รุนแรงมากอาจจะมีเลือดออกใต้ผิวหนัง บริเวณที่เป็นผื่นและผิวหนังจะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ
แล้วทำไมไข้กาฬต้องสะกดด้วยรอจุฬาด้วยล่ะคะ
คำว่ากาฬมีลอจุฬาเป็นตัวสะกดหมายความว่าดำ คำนี้ใช้ประกอบกับคำอื่นได้หลายคำเลยนะ อย่างเช่น
อืม
กาฬทวีป แปลว่าทวีปดำ หมายถึงทวีปแอฟริกา ซึ่งเป็นทวีปของคนผิวดำ กาลปัก แปลว่าฝ่ายดำ หมายถึงข้างแรม
อืม
กาฬโรค แปลว่าโรคดำ เป็นชื่อโรคระบาดร้ายแรงชนิดหนึ่ง มีหมัดจากตัวหนูเป็นพาหะ ผู้ที่เป็นโรคนี้ผิวหนังจะคล้ำเป็นจ้ำๆ
หนูเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าการหมายถึงดำและไข้กาฬหมายถึงไข้ดำ
ใช่แล้วจ้ะ
พูดจาภาษาไทย